สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะก็มาพบกับ English by ครูบีอีกแล้วนะคะ หรือภาษาอังกฤษโดยครูบีนั่นเองค่ะ นักเรียนคะคาบนี้เราจะมาเรียนอะไรกันนะ นักเรียนต้องติดตามคลิปในช่วงถัดไปนะ ก่อนอื่นคุณครูถามก่อนว่าก่อนหน้านี้นักเรียนได้ทำงานไหม ทำ โอเค บางคนอาจจะยังไม่ทำให้รีบทำส่งด้วยนะคะ ซึ่งส่งใน LINE Official เนาะ คาบที่แล้วคุณครูบีได้สอนเรื่องพจน์ของคำนามไปแล้วนะคะ หลายๆ คนอาจจะจำได้กฎการเปลี่ยนคำนามจากเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์ทำยังไง หลักการโดยส่วนมากจะเติม s ถูกต้องไหมคะ ถ้าเป็นพหูพจน์ก็คือมากกว่า 1 เอกพจน์ก็คือมีแค่ 1 เดียว มีแค่ 1 ชิ้นพหูพจน์มี มากกว่า 2 เป็นต้นไปอาจจะเป็นล้านก็ได้ว่าแต่ตั้งแต่ 2 ชิ้นเป็นต้นไปเราจะเรียกว่าพหูพจน์ ซึ่งคำนามโดยส่วนใหญ่เนี่ยหลักการมันถ้าเราจะเปลี่ยนจากคำนามเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์น่ะ โดยหลักการทั่วไปมันมักจะเติม s นะคะ แต่วันนี้ครูบีจะไม่ได้อาจจะมีย้อนบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่วันนี้ค่ะ เราจะมาเข้าสู่ unit ที่ 1 กันแล้ว แต่ที่จริงเราก็เข้า unit ที่ 1 มาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแหละ แต่ว่าคุณครูบีได้อธิบายเป็นเรื่องแยกไปนั่นก็คือพวกเรื่องคำนาม พวกทบทวนความรู้เดิมของเรานั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาขึ้นกัน unit ที่ 1 นะคะ หรือว่า Unit 1 Our Favorite Dish Repeat after me ลองพูดตามครูบีนะคะ Our favorite dish Our favorite dish พูดช้าๆเนาะ Our favorite dish นักเรียนขาบอกครูบีได้ไหมคำว่า dish ตัวข้างหลังทำไมมันเติม es ทำไมมันเติม es ตรงเนี้ย เก่งมาก เติม es ก็เพราะว่ามันมีมากกว่าหนึ่งนะคะ ประโยคนี้ our favorite dish เนี่ยหมายถึงอาหารจานโปรดของใคร our หมายถึงพวกเรา favorite หมายถึง ชื่นชอบหรือว่าโปรดนั่นเองนะคะ ส่วน dish ในที่นี้ก็หมายถึงอาหารอาหารนั่นเองอาหารจานโปรดของพวกเรา ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหาเราต้องรู้จักคำศัพท์ก่อนถูกต้องไหมคะ หัวข้อในวันนี้ค่ะครูวีจะมาสอนเรื่อง vocabulary Repeat after me vocabulary vocabulary โอเค คำศัพท์ซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับคำศัพท์อาหารนั่นเองนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับอาหาร ซึ่งนักเรียนหลาย ๆ คนมีอาหารที่ชื่นชอบอยู่ในใจและ ลองพูดชื่ออาหารที่ตนเองรู้จักได้ไหม คิดตามได้ไหม พิซซ่า โอเค อะไรอีกคะ papaya salad ถูกต้องไหมคะ ham cookie ถูกต้องไหมคะ อะไรอีก เป็นชื่อผักชื่อเนื้อสัตว์ pork เนื้อหมูแบบนี้เป็นต้นนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้เราจะเรียนคำศัพท์อะไรกันบ้าง คำศัพท์ที่หนึ่งค่ะ Repeat after me. Ham, ham, ham หมายถึงอะไรคะ แฮมก็หมายถึงเนื้อหมูนั่นแหละ คล้ายๆเนื้อหมูแต่เขามาทำแบบเป็นเนื้อล้วนๆให้มันเป็นก้อนกลมๆนั่นเองนะคะ หมายถึงที่มันเป็นก้อนกลมๆแล้วหั่นออกมาเป็นชิ้นบางๆเนี่ยค่ะ ที่เหมือนเวลาเราไปกินอ่ะ เหมือนคล้ายๆกับเราไปกินตามร้านชาบูอ่ะ เห็นไหมมันจะมีแฮมอยู่ แฮม นะคะนี่หมายถึงน้ำผึ้งนะคะ Next bacon bacon เบคอนหมายถึงอะไรคะ มีใครตอบได้ไหม เบคอนหมายถึงหมูสามชั้นที่เขาหั่นหรือว่าสไลด์บางๆ เราจะเรียกว่าเบคอน เบคอนกับแฮมจะต่างกันนะ เบคอนก็เหมือนเนื้อแบบเหมือนแบบ เนื้อที่เป็นของหมูสามชั้นสไลด์ แต่ถ้าเป็นเบคอนอ่ะมันจะเป็นเหมือนเนื้อล้วนๆ อาจจะเป็นสันคอหรืออะไรก็ได้ที่เขาหั่นเป็นวงกลมมันจะต่างกันนะคะ Next ค่ะ chicken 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 ในที่นี้หมายถึงอะไรคะ ถ้าเป็นอาหาร chicken ในที่นี้หมายถึงเนื้อไก่นั่นเองค่ะ ซึ่ง chicken มันจะเขียนกันเลย หมายถึงไก่แล้วก็เนื้อไก่ อ่านออกเสียงเหมือนกัน เขียนเหมือนกันด้วยนะคะ ซึ่งบริบทนักเรียนจะรู้ได้ไงคะว่าอันนี้มันควรแปลว่าเป็นเนื้อไก่หรือว่าเป็นไก่ถูกต้องไหมคะ นักเรียนต้องดูที่บริบทถูกต้องไหมคะว่าเขาพูดถึงเนื้อไก่ไหมนะ หรือว่าเป็นไก่ที่เป็นสัตว์เป็น animal นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ Repeat after me ทุกคำศัพท์นักเรียนต้องฝึกอ่านออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ pork pork ลงท้ายด้วย k จะออกเสียงเป็น k pork pork หมายถึงอะไรคะ หมายถึงเนื้อหมูนั่นเองนะคะ แต่ถ้าหมูที่เป็นสัตว์ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า pig แต่ที่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพูดว่าเนื้อหมูเราจะออกเสียงว่า pork โอเค ถัดไปค่ะ อ่านออกเสียงว่า butter butter Repeat after me. Butter B U T T E R butter butter ในที่นี้หมายถึงเนยนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นนามอะไรคะ นักเรียนบอกได้ไหมว่าเนยเนี่ยเป็นนามนับได้หรือนามนับไม่ได้ เนยเป็นนามนับไม่ได้นะคะ ถัดไปเลยค่ะ juice ออกเสียงตามครูบีนะคะ juice juice มันในที่นี้หมายถึงอะไรคะ juice หมายถึงน้ำปั่นนั่นเองนักแต่ว่าถ้านักเรียนโดยทั่วไปมักจะได้ยินคำว่า orange juice ใช่ไหมคะ orange juice ก็หมายถึงน้ำส้มปั่น แต่ถ้า juice มันในที่นี้ทั่วไปก็หมายถึงอาจจะเป็นน้ำผลไม้ปั่นอย่างนี้นะคะ หรือว่าเป็นผักปั่นอะไรก็ได้นะคะ juice นั่นเองนะคะ ถัดไปค่ะ juice เป็นนามนับได้หรือนามนับไม่ได้ ครูบีบอกว่าไงว่าอันไหนที่มันเป็นน้ำเป็นของเหลว เขาจะให้มันเป็นนามนับไม่ได้ถูกต้องค่ะ ไป yogurt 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 เป็นของเหลวไหม เป็นถูกต้องค่ะ โยเกิร์ตเป็นของเหลว ดังนั้นมันเป็นนามนับได้หรือนามนับไม่ได้ นามนับไม่ได้เก่งมาก ถัดไป lemonade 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 หมายถึงน้ำมะนาวปั่นนั่นเองนะคะไม่มีปั่นหมายถึงน้ำมะนาวโดยทั่วไปเลยนะคะ เหมือนที่เขาทำเป็นน้ำมะนาวแล้วก็ใส่น้ำแข็งนั่นเองนะคะเลมอนเนดเป็นน้ำนับได้ไหมครูบีบอกว่าไงมันเป็นของเหลวไหม ถ้าเป็นของเหลวหรือเป็นน้ำเราจะให้มันเป็นนามนับไม่ได้นะคะ ถัดไปค่ะ pie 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 ในที่นี้หมายถึงอะไร ตึง นักเรียนก็จะบอกว่าพายก็หมายถึงพายไงครูบี เออ รู้ แต่เราอะมักมันเป็นคำทับศัพท์ไง คนไทยเรียกพาย ที่จริงความหมายของมันก็คือเหมือนแบบเป็นขนมปังอะที่สอดไส้ข้างในนะคะ แต่ว่าข้างนอกจะทำเป็นแป้งกรอบ เป็นแป้งกรอบแข็งๆพายนั่นเองที่เราเคยกินอะไรพายสับปะรดใช่ไหมคะ พายแมคโดนัลล์ก็มีพายสับปะรด พายข้าวโพดอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ถัดไปค่ะ next French fry French fries French fries French fry ในที่นี้หมายถึงอะไรคะ French fry ก็หมายถึง French fry ไงครูบี มันเป็นคำทับศัพท์ต่างประเทศ ถ้าให้เราแปลเป็นคำไทยอะ French fry ในที่นี้อะครูบีใส่รูปผิด French fry ในที่นี้หมายถึงมันฝรั่งทอดนั่นแหละจ้านี่ทำไม fry มันเติม es เพราะมันต้องมีหลายชิ้นถูกต้องไหมคะ มันมีหลายชิ้นแน่เลยนะคะ มันเติม es นะคะ ดังนั้น French fry เป็นคำเอกพจน์เป็นคำนามเอกพจน์หรือพหูพจน์คะไม่ใช่สิคำ French fry ในที่นี้มันเป็นพหูพจน์อยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันมี es ถูกต้องไหม ดังนั้นมันเป็นคำนามนับได้หรือนับไม่ได้ สังเกตมันมี s มันมีหลายอันก็แปลว่ามันนับได้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ chili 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 ในที่นี้หมายถึงอะไรครับ พริกค่ะ อาจจะนักเรียนลองพูดคำศัพท์ไทยอังกฤษคำผสมก็ได้นะ เวลาแบบพูดกับเพื่อน พูดกับผู้ปกครองได้นะคะ แม่ใช้หยิบพริกให้หน่อยอะไรนะ chili เหรอ แบบนี้ก็ได้นะคะ chili หมายถึงพริกนั่นเองค่ะ พริกเป็นคำนามนับได้หรือนับไม่ได้คะ มันเป็นเม็ดเป็นเม็ดอะ เออ นับได้เก่งมากค่ะ Next lemon lemon ในที่นี้หมายถึงอะไร เมื่อกี้ lemonade หมายถึงน้ำมะนาว lemon เฉยๆหมายถึงอะไรคะ หมายถึงมะนาว เก่งมากเลยค่ะ อ่ะ มะนาวหรือว่า lemon เป็นคำนามนับไม่ได้หรือ เป็นคำนามนับได้หรือนับไม่ได้ เป็น countable noun or uncountable noun เป็นคำนามนับได้หรือคำนามนับไม่ได้ อันนี้ง่ายมากเลยอะอะไรที่มันเป็นแบบเป็นผลน่ะลูก เป็นผลน่ะมันนับได้อะเป็นก้อนกลมๆ เป็นหนึ่งลูกสองลูกอะไรแบบนี้นับได้นั่นเองนะคะ Next tomato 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 ในที่นี้หมายถึงอะไรคะ หมายถึงมะเขือเทศ เก่งมากค่ะ มะเขือเทศเป็น countable noun or uncountable noun เป็นนามนับได้หรือคำนามนับไม่ได้คะ Very good เป็น countable noun หรือคำนามนับได้ เพราะมันเป็นลูกมันเป็นผลไงคะ Kru Bee เก่งมากเลยค่ะ Next cowpea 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 หมายถึงอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกหมายถึงถั่วฝักยาวนั่นเองค่ะ cowpea หมายถึงถั่วฝักยาว เป็นนักเรียนมันเป็นคำนามแบบไหนคะ countable noun หรือ uncountable noun เป็นคำนามนับได้หรือนับไม่ได้คะ เป็นคำนามนับได้เก่งมากนี่ไงมันเป็นฝักเป็นฝักเป็นฝักถูกต้องไหมเออต่อไปค่ะ cookie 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 หมายถึงอะไรคะ หมายถึงคุกกี้ไง Kru Bee มันเป็นคำทับศัพท์บางคำที่ชื่ออาหารน่ะ มันก็แบบคุกกี้ในที่นี้ก็หมายถึงแป้ง แป้งที่เขาเอาแบบมาผสมกันแล้วนะคะ จากนั้นก็นำไปอบนั่นเองให้มันเป็นก้อนแข็งๆนะคะ คุกกี้ ถัดไปเลยค่ะ pancake แพนเค้กทับศัพท์เลยค่ะแพนเค้กหมายถึงอะไรคะแพนเค้กก็หมายถึงแป้งแพนเค้กไงครูบี มันเป็นชื่อนั่นแหละเขาทับศัพท์ภาษาไทยมักจะเรียกเป็นแพนเค้กเป็นพายเป็นเฟรนช์ฟรายมันเป็นคำทับศัพท์นั่นเองนะคะแพนเค้กในที่นี้ก็หมายถึงคล้ายๆกับแป้งที่เขาแบบ มันเป็นแป้งที่เขาผสมสูตรมาแล้วอ่ะ จากนั้นให้เราอ่ะนำไปทอด หรือบางคนไม่ได้ทอดใส่น้ำมันนะเหมือนแบบนำไปทอดใส่กระทะบ้านเขามันจะเป็นกระทะไร้น้ำมันใช่ไหมแล้วก็ใส่เนยใส่อะไรด้วยนะคะแต่ถ้าที่เขาทำขายอ่ะมันก็คือเป็นเตานั่นแหละคล้ายๆกับ เขาทอดแต่ว่าไม่ได้ใส่น้ำมันนั่นเองนะคะ Next คำนี้ออกเสียงว่าอะไรคะ sausage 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 นักเรียนจ๋าเมื่อไหร่ที่มันมีตัว eg ลงท้ายมันจะออกเป็นเสียงจอจานนิดนึงเป็นเช sausage sausage เห็นไหมครูบีจะบอกว่า sausage sausage แต่มันจะมีเจนิดนึงเป็นจอจาน sausage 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 ในที่นี้หมายถึงอะไรคะ sausage ในที่นี้หมายถึง sausage ในที่นี้หมายถึงไส้กรอกนะนักเรียนจ๋าหมายถึงไส้กรอกนั่นเองนะคะอันนี้ครูบีไม่ได้เปลี่ยนรูปนะ sausage หมายถึงไส้กรอกนะคะมาแล้วจ้ะมาแล้วสำหรับบทเรียนวันนี้ครูบีจะให้ทำ exercise ค่ะ ซึ่งให้ทำอะไรคะให้นักเรียนค่ะอ้าวคำสั่งครูบีหายไปไหนเนี่ยนี่ไงคำสั่งค่ะหรือว่าคำชี้แจงนะคะให้นักเรียนแยกคำนามที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยว่าเป็นคำนามนับได้หรือคำนามนับไม่ได้คำนามนับได้ภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงว่า countable noun very well countable noun หมายถึงคำนามนับได้บางครั้งครูบีอาจจะพูดไทยพูดอังกฤษแทรกเพื่อให้นักเรียนรู้รับรู้นะจ๊ะโอเคส่วนคำนามนับไม่ได้ค่ะภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงว่า uncountable noun uncountable noun คือคำนามนับไม่ได้ค่ะให้นักเรียนดูคำนามในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้จากนั้นมาแยกประเภทค่ะครูบีบอกว่าไง นักเรียนจ๋านักเรียนจ๋าจำ จำจำจำสิ่งต่อไปนี้ที่ครูบีจะบอกค่ะคำนามนับได้โดยส่วนใหญ่มันก็จะนับเป็น1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้นถูกต้องไหม ที่เราเห็นเป็นตัวที่เห็นเป็นรูปร่างนับเป็นชิ้นได้อะ ส่วนคำนามนับไม่ได้จ้ะคำนามนับไม่ได้ยกตัวอย่างอะไรคะเงินค่ะนับไม่ได้ของเหลวค่ะของเหลวต่างๆที่เป็นน้ำทั้งหลายแหละนั่นแหละค่ะมันนับไม่ได้ค่ะยกเว้นในประโยคนั้นเขา เหมือนแบบเขียนให้มันอยู่ในรูปภาชนะ ยกตัวอย่างเช่น milk นมนับไม่ได้จ้ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาบอกว่า a bottle of milk ก็คือนมหนึ่งกล่องอันนั้นอ่ะมันค่อยนับได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่นักเรียนเห็นคำทั่วไป มันไม่มีรูปพยัญชนะอยู่ในมันไม่มี มันไม่ได้แบบเขียนเป็น ภาชนะ ไม่ใช่พยัญชนะสิ ภาชนะ เออครูบีก็พูดผิด ภาชนะที่เป็นเนี่ยมันจะนับไม่ได้ milk อะไรอีก water นับไม่ได้ ถูกต้องไหมคะ อะไรอีกคะ money ถูกต้องไหมคะ honey ถูกต้องไหมคำนามนับไม่ได้ สรุปอีกครั้งนะคะคำนามนับไม่ได้ได้แก่พวกของเหลว เนื้อสัตว์ เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อหมาอะไรต่างๆ เนี่ยนับไม่ได้จ้ะ ส่วนคำนามนับไม่ได้ ส่วนคำนามนับได้ก็คือนับเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทั่วไปนะคะ นับไม่ได้ได้แก่ของเหลว ถูกต้องไหมคะ เนื้อสัตว์ ถูกต้องไหมคะ หรืออะไรที่มันแบบละลายอ่ะนักเรียนที่มันสามารถละลายได้ยกตัวอย่างเช่นเนยอ่ะ เนยมันละลาย น้ำแข็งแบบเนี้ยนับไม่ได้เป็นต้นนะคะ นักเรียนลองแยกซิ เดี๋ยวครูบีจะพาทำสัก กี่ข้อดีนะ เอาสองคำแรกแล้วกันเนาะสองคำแรกแล้วกันเนาะแฮม แฮมในที่นี้มันเป็นเนื้อสัตว์ไหมครูบีบอกว่าไง เออ แฮมมันเป็นเนื้อสัตว์ดังนั้นมันต้องอยู่ในไหนจ๊ะครูบีบอกว่าเนื้อสัตว์กับของเหลวมันนับไม่ได้นะ เป็นอะไร uncountable noun very well โอ้ยเฉลยอันที่สองไปแล้วอะต่อมาค่ะโยเกิร์ต โยเกิร์ตนี่ค่ะครูบีมันเป็นของเหลวไหมคะนักเรียนจ๋า มันเป็นของเหลวดังนั้นมันต้องเป็น uncountable noun หรือ countable noun จ๊ะ เป็น uncountable noun เก่งมากจ้า จำไว้นะจ๊ะว่าเนื้อสัตว์หรือว่าของเหลวเป็นนามนับไม่ได้ เนื้อสัตว์หรือว่าของเหลวเป็นคำนามนับไม่ได้นั่นเองนะคะ นอกนั้นโดยส่วนมากก็จะเป็นคำนามนับได้เป็น 1 ชิ้น 2 ชิ้น คน ทีวีตู้เย็น กระเป๋ารองเท้าอะไรคำศัพท์ทั่วๆไปแบบนี้จะนับได้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ให้นักเรียนลองทำกันดูนะ เดี๋ยวคาบหน้าเดี๋ยวครูบีอาจจะเฉลยนะคะ หากเวลาทันนะ หากเวลาไม่ทันครูบีอาจจะแบบขึ้นหน้าจอสไลด์ให้นักเรียนไปตรวจในของตัวเองนะคะ จากนั้นก็ค่อยส่งรูปส่งให้ครูบีเพื่อให้คะแนนใน LINE Official วิชาภาษาอังกฤษของเรานั่นเองค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ Everyone, see you again next time. บ๊ายบายค่ะ.